สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูจิ๋มนะคะ โดยวันนี้นะคะครูจิ๋มจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ และวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะเริ่มแรกนะคะให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือภาษาอังกฤษไปที่หน้า สิบสอง นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องแต่งกายกันนะคะ อ่า เรามาดูที่คำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ shirt shirt เสื้อเชิ้ต เรามาสะกดกันเลยนะคะ S H I R T shirt เสื้อเชิ้ต อีกหนึ่งรอบนะคะ S U I R T shirt เสื้อเชิ้ต ต่อไปนะคะ belt belt เข็มขัด B E L T belt เข็มขัด B E L T belt เข็มขัด คำต่อไปนะคะ sock sock ถุงเท้า S O C K S sock ถุงเท้า S O C K S sock ถุงเท้า อ่ะ เรามาดูที่คำต่อไปนะคะ shirt กางเกงขาสั้น shirt กางเกงขาสั้น S H O R T S shirt กางเกงขาสั้น S H O R T S shirt กางเกงขาสั้น มาดูที่คำต่อไปเลยนะคะ shoe shoe แปลว่ารองเท้านะคะ S H O E S shoes รองเท้า S H O E S shoes รองเท้า อ่ะ เรามาดูที่เครื่องแต่งกายผู้หญิงกันนะคะ skirt skirt แปลว่ากระโปรงนะคะ S K I R T skirt แปลว่ากระโปรงค่ะ S K I R T skirt แปลว่ากระโปรงค่ะ มาดูที่คำต่อไปนะคะ shoes รองเท้า shoes รองเท้า S H O E S shoes รองเท้า คำต่อไปนะคะ blouse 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 แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ B L O U S E blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ B L O U S E blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ คำต่อไปนะคะ socks socks แปลว่าถุงเท้านะคะ S O C K sock ถุงเท้า เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูที่คำแรกกันเลยค่ะ shirt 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 แปลว่า แปลว่าอะไรคะ เสื้อเชิ้ตนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนลากไปหาเสื้อเชิ้ตเลยนะคะ ต่อไปค่ะ belt belt แปลว่าเข็มขัดนะคะ เข็มขัดอยู่ไหนเอ่ย นักเรียนลากไปหาเข็มขัดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ sock sock แปลว่าถุงเท้านะคะ ถุงเท้าอยู่ไหนเอ่ย ให้นักเรียนลากไปหาถุงเท้าเลยค่ะ มาดูที่คำต่อไปนะคะ shorts shorts อ่า แปลว่ากางเกง ให้นักเรียนลากหากางเกงเลยนะคะ shoes shoes แปลว่ารองเท้าค่ะ ให้นักเรียนลากไปหารองเท้าเลยนะคะ แล้วมาดูที่เครื่องแต่งกายของผู้หญิงข้างล่างกันเลยค่ะ skirt skirt แปลว่ากระโปรง ให้นักเรียนโยงไปหากระโปรงเลยนะคะ shoes shoes แปลว่า รองเท้า ให้นักเรียนลากไปหารองเท้าเลยนะคะ ต่อไป blouse blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ ให้ลากไปหาเสื้อของผู้หญิงเลยค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ sock sock แปลว่าถุงเท้า ให้นักเรียนลากไปหาถุงเท้าสีชมพูเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปดูหน้าที่ สิบสาม ต่อเลยนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ดูคำศัพท์นะคะ แล้วเติมตัวอักษรที่หายไปให้ตรงกับภาพ อ่า เรามาดูที่รูปแรกเลย เป็นรูปกางเกง นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย กางเกงของผู้ชายอ่านว่าอะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษคือคำว่า shorts shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย มีตัว S ตัว H แล้วก็เป็นตัว O ให้นักเรียนเขียนเติมไปเลยนะคะ แล้วก็ตามเป็นด้วยตัว R ตัว T แล้วก็ตัว S นะคะ shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นนะคะ เรามาสะกดกันเลยค่ะ S H O R T S shorts กางเกงขาสั้น ต่อไปเป็นรูปเสื้อนะคะ เสื้อภาษาอังกฤษคือคำว่า อะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ shirt นั่นเองค่ะ แปลว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ อ่า เรามาดูตัวสะกดกันเลยค่ะ ตัวแรกคือตัว S ตัวต่อไปคือตัว H นั่นเองค่ะ ให้เราใส่ตัว H ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว I R ตัวสุดท้ายคือตัว T นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนใส่ลงไปเลยนะคะ shirt เสื้อเชิ้ต shirt เสื้อเชิ้ต S H I R T shirt เสื้อเชิ้ต อ่ะ เรามาดูที่รูปร่างนะคะ อ่า เด็กผู้ชายภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรเอ่ย boy boy แปลว่าเด็กผู้ชายนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วตามด้วยตัว O แล้วก็ Y อ่านว่า boy เด็กผู้ชายนะคะ B O Y boy เด็กผู้ชาย เรามาดูที่รูปต่อไปนะคะ รูปเข็มขัดนะคะ เข็มขัดภาษาอังกฤษคือคำว่า belt belt ขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วก็เป็นตัว E E แล้วเป็นตัว L และตัวสุดท้ายคือตัว T นั่นเองค่ะ belt belt แปลว่าเข็มขัดนะคะ B E L T belt เข็มขัดนะคะ อ่ะเรามาดูที่เครื่องแต่งกายของผู้หญิงข้างล่างกันเลยค่ะ อ่ารูปแรกคือรูปกระโปรงนะคะ กระโปรงภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย skirt skirt แปลว่ากระโปรงนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวสะกดกันเลยนะคะ skirt มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย มีตัว S ต่อไปเป็นตัว K ต่อไปเป็นตัว I R สุดท้ายคือตัว T อ่านว่า skirt แปลว่ากระโปรงนะคะ เรามาดูตัวสะกดกันเลยค่ะ S K I R T skirt แปลว่ากระโปรงค่ะ เรามาดูที่รูปเสื้อนะคะ เสื้อผู้หญิงคือคำว่า blouse blouse นะคะ มีตัวสะกดอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนจำได้ไหมคะ งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มีตัว B ตัว L ตัว O ตัว U ตัว S แล้วก็ตัว E นะคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ B L O U S E blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ เป็นรูปเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงภาษาอังกฤษคือคำว่า girl แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนทราบไหมคะ อ่า เรามาดูตัวสะกดกันเลยค่ะ มีตัว G หนึ่ง สอง สาม มีตัว G ตัว I R และตัวสุดท้ายคือตัว L girl แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ G I R L girl เด็กผู้หญิงนะคะ การบ้านภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีหน้าที่ สิบสอง กับหน้าที่ สิบสาม นะคะ แบบฝึกหัดเล่มต่อไปกันเลยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือมาหน้าที่สองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของเล่นรอบตัวนะคะ โดยของเล่นนะคะทำจากวัสดุหลายชิ้นนะคะ โดยทำมาจากไม้ ผ้า หรือพลาสติกนะคะ ของเล่นนะคะ เราควรใช้ให้ถูกวิธีเพื่อความปลอดภัยและช่วยกันดูแลรักษานะคะ เพื่อที่จะให้มีของเล่นนะคะ เล่นได้นานๆนะคะ เรามาดูที่คำศัพท์คำแรกเลยค่ะ toy toy ของเล่นนะคะ เรามาสะกดกันเลยค่ะ T O Y S toys toys ของเล่นนะคะ อ่ะ เรามาดูเกี่ยวกับของเล่นประเภทไม้นะคะ เช่น บล็อก จะเป็นทำมาจากไม้นะคะ ลูกแซกหรือรถไฟไม้นั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวของคำว่าบล็อกหรือตัวต่อไม้นั่นเองค่ะ B L O C K block block แปลว่าตัวต่อไม้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ B L O C K block แปลว่าตัวต่อไม้นะคะ ต่อไปสิ่งของของเล่นที่ทำจากผ้านะคะ ได้แต่ตุ๊กตาหุ่นมือนะคะ อ่าเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับตุ๊กตาก่อนเลยนะคะ doll doll แปลว่าตุ๊กตาค่ะ เรามาสะกดกันเลยนะคะ D O L L doll ตุ๊กตา อีกหนึ่งรอบนะคะ D O L L doll ตุ๊กตา ต่อไปนะคะที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ ได้แก่ลูกบอล หุ่นยนต์ หรือตัวต่อพลาสติกนะคะ อ่าเรามาดูคำศัพท์ของคำว่า ลูกบอลก่อนเลยค่ะ บอ บอ ลูกบอลนะคะ B A L L ball แปลว่าลูกบอลค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ B A L L ball แปลว่าลูกบอลนะคะ ต่อไปจะเป็นหุ่นยนต์นะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับหุ่นยนต์กันเลยค่ะ robot robot แปลว่าหุ่นยนต์นะคะ เรามาสะกดกันเลยค่ะ R O B O T robot แปลว่าหุ่นยนต์นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ R O B O T robot แปลว่าหุ่นยนต์นะคะ อ่านะคะ เรามาดูของเล่นชนิดต่างๆกันเลยนะคะ มีบล็อกไม้ ลูกแซก รถไฟไม้ ตุ๊กตา หุ่นมือ บอลหรือลูกบอลนะคะ หุ่นยนต์ และตัวต่อพลาสติกนะคะ ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งของเล่นนะคะ ที่นักเรียนชอบมากที่สุดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลม รอบของเล่นที่นักเรียนชื่นชอบมากที่สุดไปเลยค่ะ และเมื่อนักเรียนวงเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่หน้าสามนะคะ อ่าแบบฝึกหัดที่หน้าสามนะคะ ของเล่นหลายชนิดนะคะ คือให้นักเรียนนะคะ ฟังปริศนาคำกรแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องวงกลมที่เขาให้มา แล้วระบายสีภาพ ให้ตรงกับภาพปริศนาคำกรนะคะ เรามาฟังคำกรกันเลยค่ะ ของเล่นจากไม้ ใช้ลากจูงได้ เป็นขบวนรถไฟอยู่ตรงไหนเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ ของเล่นจากไม้ ใช้ลากจูงได้ เป็นขบวนรถไฟอยู่ตรงไหนเอ่ย นักเรียนคิดว่าจากปริศนาคำกรนะคะ เป็นของเล่นชิ้นใดเอ่ย มีระหว่างไม้โยก ตุ๊กตาหมี รถไฟไม้ รถไขลาน หรือหุ่นยนต์คะอ่านักเรียนคิดว่าเป็นของเล่นชนิดใดเอ่ย ระหว่างไม้โยก ตุ๊กตาหมี รถไฟไม้ รถไขลาน หุ่นยนต์ นั่นก็คือรถไฟไม้นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้าสี่เลยค่ะ หน้าที่สี่นะคะ เรื่องเล่นสนุกร่วมกันนะคะ เขามีภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ ให้นักเรียนมา แล้วนักเรียนกาเครื่องหมายกาบาททับภาพที่แตกต่างกันจำนวนหกตำแหน่งลงในภาพที่สอง เรามาดู เลยค่ะว่าภาพไหนแตกต่างกัน อ่าให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าภาพไหนเป็นภาพที่แตกต่างกันนักเรียนกาบาทลงไปในภาพที่สองเลยค่ะ อ่า นักเรียนคะเป็นไงบ้างเอ่ย เหมือนของคุณครูไหมเอ่ย ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ไปดู แบบฝึกหัดที่หน้าที่ห้าต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ห้านะคะ เรื่องเก็บของเล่นให้ถูกที่นะคะ คือให้นักเรียนนะคะ คัดตามรอยปะแล้วลากเส้น พาเด็กนำของเล่นนะคะ ไปเก็บตามตัวอักษรที่เขาให้มามีตัว B แล้วก็ตัว D นะคะ อ่า อ่ะเรามาดูคำศัพท์ก่อนเลยนะคะ ตัวแรกคำแรกนะคะ ball ball แปลว่าลูกบอลนะคะ B A L L ball ลูกบอล คำศัพท์ต่อไปนะคะ doll doll ตุ๊กตา เราไปสะกดกันเลยนะคะ D O L L doll ตุ๊กตานะคะ อ่า คำศัพท์เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ พา B นำลูกบอลไปเก็บตามทางตัว B นะคะ อ่า ให้นักเรียนนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาหนึ่งแท่งค่ะ แล้วลากจากจุดนะคะ ไปทำทางตัว B เลยค่ะ เพื่อนำลูกบอลนะคะ ไปเก็บใส่ตะกร้าค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ดอ ดอ ตุ๊กตานะคะ โดยให้ นานำตุ๊กตานะคะ ไปเก็บตามตัว D นั่นเอง อ่า จากจุดมาเลยค่ะ ลากตัว D ตามทางมาเลยค่ะ เพื่อเอาตุ๊กตามาเก็บในชั้นวางของนั่นเองค่ะ อ่า นักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้าที่หกนะคะ ของเล่นสุดโปรดนะคะ ให้นักเรียนนะคะสำรวจนะคะ และติ๊กเครื่องหมายถูกในวงกลม ภาพของเล่นที่มีอยู่ในห้องนะคะ โดยภาพแรกนะคะเป็นหุ่นถุงมือ อันที่สองเป็นบล็อกไม้ อันที่สามเป็นตุ๊กตา อันที่สี่เป็นลูกบอล ที่ห้าเป็นลูกแซก และอันสุดท้ายนะคะเป็นตัวต่อพลาสติกนะคะ ถ้ามีนะคะให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่อง วงกลมเลยค่ะ อ่ะ ต่อมาข้างล่างนะคะ วาดภาพของเล่นที่นักเรียนชอบเล่นร่วมกับเพื่อนมากที่สุดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดของเล่นที่นักเรียนนะคะ ชอบเล่นมากที่สุดนะคะ ลงไปในข้างล่างนี้ค่ะแล้ว
รบกวนผู้ปกครองนะคะถ่ายภาพขณะน้องกำลังทำนะคะ
ระบายสีให้สวยงามนะคะ
ส่งออกมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ